อ่า ได้เวลาพอดีนะครับ
ฮะ โธ่ได้เวลาแล้วเหรอ อย่าลืมนะเขาจะทอดกฐินวันที่สองนะ มีมีการแห่หรือเปล่าแห่นิดหน่อยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยว เชิญฤาษีมาโห่หรือเปล่า ฤาษีอ่ะ
ครับ
วันนี้ว่าว่าจะมาไหมฮะ ฤาษีเข โอ้มันโห่ไม่เป็นหรอก ต้องฤาษีนู่นสมิงดำนู่นนะโห่
โหเรียกแขกนะไม่ได้โหไล่แขกนะ
อ้าวหายใจเข้าลึก น้อมไปที่หลวงพ่อน้อมไปที่จักรพรรดิ อยู่ด้วยกันนั่นนะ อยู่ข้างบนอยู่ในใจเราเนี่ยนะ อยู่ข้างบน ไล่ๆลงมานะ น้อมมาที่เรากำหนดไปโลกธาตุเนี่ยกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบัน อัญเชิญเทพภูมิทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกาทั้งหมด สวดพร้อมกับเรานะ สวดสบายๆสวดไปด้วยก็ได้พิจารณาก็ได้ แผ่เมตตาก็ได้แล้วแต่ พยายาม เวลาแผ่พยายามไปตามเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับเราแหละ ถ้าพิจารณาพิจารณาเรื่องราวของเรานะชีวิตของเรานะถ้าสวดก็นึกถึงหลวงปู่นึกถึงจักรพรรดิอะไรประมาณนี้ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเช มิ
ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ต ติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ